บริษัท สามสมพงษ์ทราเวลจำกัด จัดงาน Hong Kong VIP mice coperate dinner ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมเวิร์กช็อปวาดภาพด้วยพู่กันจีน นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมงานได้เพลิดเพลินกับอาหารกวางตุ้งแท้ สัมผัสรสชาติอันโดดเด่นของฮ่องกง และที่สำคัญคือทอล์กโชว์โดยอาจารย์คฑาชินบัญชร ที่มาเจาะลึกสายมู ส่งท้ายปีมะเส็งต้อนรับปีมะเมียให้ปังที่ฮ่องกง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเรา ตัวแทนของบริษัทสามสมพงษ์ทราเวลนะครับแล้วก็ร่วมกับทางองค์การท่องเที่ยวของฮ่องกงนะครับได้จัดงานนะครับนะ Thank you Party นะครับนะ ในวันนี้นะครับแล้วก็เชิญลูกค้าของพวกเราเนี่ยมาทานข้าว กับพวกเราดินเนอร์นะครับโดยพวกเราเนี่ยยกอาหารที่ฮ่องกงมาไว้ที่นี่เลยครับแล้วก็ยกบรรยากาศของฮ่องกงมาไว้ที่นี่เลยนะครับต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณนะครับทั้งอาจารย์คฑาชินบัญชรมาให้เกียรติพวกเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โจสันสวัสดีครับ Great Fortune ฮ่องกง มูให้ปังเพิ่มพลังให้ชีวิต มหาเศรษฐีปีมะเสงเฮงยืนหนึ่งรับปีมะเมีย ไปอธิษฐานจิตรับพลังบวกดีๆด้วยกันที่ฮ่องกงนะครับ ไปที่ศาลเจ้ากวนอูแล้วอย่าลืมขอพรองค์เจ้าพ่อม้านะครับ ม้าเสกเทาเมื่อม้ามาถึงทุกสิ่งสำเร็จ แบ้ก่าวเส่งกง ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จตลอดปีมะเสงเฮงยืนหนึ่งรับปีม้าด้วยกันนะครับ
ฮ่องกงดินแดนแห่งการขอพรและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งใกล้ถึงช่วงสิ้นปีแบบนี้ เหมาะกับการมองหาทริปเสริมพลังชีวิต ซึ่งบริษัทสามสมพงษ์ทราเวลจำกัด คือทัวร์มืออาชีพที่ให้คำแนะนำการท่องเที่ยวต่างประเทศ พร้อมดูแลแบบครบวงจร ซึ่งล่าสุดได้จัดโปรแกรมทัวร์ฮ่องกง 3 วัน 2 คืน ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้ นับว่าไม่ควรพลาดเลยนะคะ